สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของ ฝนในรอบดึกของคืนวัน พฤหัส ที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ก็ตามที่ได้แจ้งกับหลาย ๆ ท่านนะครับในหลาย ๆ คลิปก็คือ วันนี้นะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนจะลดลงนะครับ แต่ว่า ณเวลานี้ก็ยังมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังตกในหลายพื้นที่นะครับ ถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนนะครับ ก็จะพบกลุ่มเมฆฝนอยู่ 3 จุดนะครับ ประมาณ 3 จุดใหญ่ ๆ ก็คือนี่นะครับ แถวภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตอนบนนี่นะครับ มีแถวภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตรงนี้นะครับ ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับ กลางแล้วก็ใต้ตอนบนนะครับ แล้วก็อีสานนะครับ ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนที่กำลังก่อตัวอยู่คืนนี้นะครับ แล้วก็ ต้องมาลุ้นนะว่าในช่วงดึกเนี่ยจะมีฝน เพิ่มเข้ามาไหมนะครับในส่วนของฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะเพราะว่ารอบๆประเทศไทยตอนนี้คือมีกลุ่มเมฆฝนเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ แถวพนมเปญของกัมพูชานะครับ หรือแถวอัตตปือของประเทศลาวนะครับสปปลาวนะครับ ก็มีกลุ่มฝนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่มาเข้าสู่ในอีสานด้านใต้ของประเทศไทยนะครับ หรือแม้กระทั่งภาคตะวันออกนะครับ ก็เริ่มที่จะมี กลุ่มเมฆฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดึกๆนี้ก็ อาจจะมีบางที่นะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับในช่วงดึก ถึงแม้ว่าในช่วงหัวค่ำยังไม่ตกนะครับ เดี๋ยวไปเช็คนะครับว่าช่วงนี้นะครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับที่เกิดฝนนะครับ เดี๋ยวไปเช็คนะครับ ก็ เช็คเรดาร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่านี่นะครับ <coughs> เมื่อเช็คเรดาร์ก็จะเจอว่ามีกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มแรกก็จะอยู่แถวเชียงใหม่นะครับ แถว แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับห้วยทรายแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่แจ่ม บ้านแม่ตาละบ้านห้วยดุยนะครับนี่นะครับ อยู่ระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่นะครับ รอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ ก็เป็นฝนระดับกลางๆนะครับ ไม่ใช่ เป็นฝนที่ตกหนักมากเท่าไหร่นะครับ ก็นี่นะครับก็กำลังเคลื่อนตัวอยู่นะครับ <coughs> นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มแรกนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับอยู่แถว เชียงใหม่กับ แม่ฮ่องสอนครับ กลุ่มนี้แล้วก็มีอีกกลุ่มเล็ก ๆ อยู่นี้นะครับ แถวตรง แถวเชียงใหม่รอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนนะครับรอยต่อระหว่างลำพูนกับลำปางนะครับ กลุ่มเล็ก ๆ อยู่นะครับ กลุ่มนี้ แล้วก็ <coughs> เมื่อมาเช็คในส่วนของ กลุ่มอื่นนะครับ ในส่วนของฝนนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ก็ ถ้าเป็นอีสานก็จะมีนี่นะครับ อีสานใต้นะครับ แถวอุบลเนี่ยกำลังมีกลุ่มฝนเริ่มที่จะ เคลื่อนที่เข้ามานะเพราะฉะนั้น ตรงนี้น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่น่าจะก่อตัวเข้ามานะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับตอนนี้อยู่แถว อุบลนะครับมุกดาหารนะครับ นี่นะครับที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาศรีเชียงใหม่ของอุบลนะครับพิบูลมังสาหารของอุบลนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่เข้ามาเติมในช่วงดึกๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ โซนนี้นะครับอุบลราชธานีพิบูลมังสาหารศรีเชียงใหม่หรือแม้กระทั่ง อำนาจเจริญนะครับในรอบดึกเนี่ยก็อาจจะมีฝนตกนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นว่าฝนชุดนี้จะเข้ามามากน้อยขนาดไหนนะครับจะเข้ามาถึงศรีสะเกษไหมนะครับยโสธรอำนาจเจริญนี่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือข้ามชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือสปป.ลาวมาแล้วนะครับก็ น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่ ตกในรอบดึกนะครับ โดยเฉพาะส่วนอีสานใต้และอีกชุดหนึ่งนี่ครับกำลังจะข้ามมาจาก แถว ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แถวกัมพูชานะครับ แล้วก็ รอบดึกนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มอีสานตอนใต้นะครับรอบดึกน่าจะมีฝนนะครับที่กำลังจะข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นั่นคือในส่วนของภาคอีสานนะครับแต่ว่า ในภาคกลางตอนนี้นะครับ กลุ่มฝนยังละเรงอยู่นะครับก็เป็น หนักนะครับตกหนักนะครับสองพี่น้องสุพรรณบุรีอู่ทองสุพรรณบุรีศรีประจันนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่ปากนนทบุรีนะครับจากปากเกร็ดกำลังจะเคลื่อนที่เข้า น่าจะแถวดอนเมืองต่อนะครับนั่นคือกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ ในส่วนของ ชุด ถึงแม้ว่าจะ ไม่ใช่กลุ่มใหญ่ก็แต่ก็กินพื้นที่หลายอำเภอนะครับอู่ทองศรีประจันแล้วก็กำลังเข้าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับแล้วก็บางส่วนเริ่มแผ่ลงมากำแพงแสนบางเลนนะครับน่าจะเข้าต่อมายัง แถวสามโคกปทุมธานีแล้วก็อาจจะต่อพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสระบุรีนะครับในชุดนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่นะครับกำลังวิ่งอยู่แถวปากเกร็ดนี้นะครับ จากบางใหญ่นะครับ เริ่มมาจากนู่นนะครับศาลายามาเข้าบางใหญ่นะครับ แล้วก็เข้า บางบัวทองเข้าปากเกร็ดเข้านนทบุรีแล้วก็เข้าน่าจะมาแถวดอนเมืองนะครับโซนนี้น่าจะเป็น แถวรังสิตแล้วก็ดอนเมืองนะครับ นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มที่อยู่ที่กรุงเทพณเวลานี้นะครับเนี่ยครับ กำลังเคลื่อนที่จากปากเกร็ดน่าจะแถวสนามบินดอนเมืองตอนนี้ฝนน่าจะกำลังตกหนักนะครับก็ช่วงนี้เครื่องบินที่ขึ้นลงก็ระมัดระวังนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับกำลังเคลื่อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาคกลางฝนตกหนักพอสมควรนะครับในช่วงรอบดึกนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนภาคกลางนะครับ ก็ จะเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็สีแดงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แถวสวนผึ้งราชบุรีนะครับ จอมบึงนะครับจอดสวนผึ้งเข้าจอมบึงนะครับ แล้วก็ ดูทิศทางน่าจะเคลื่อนที่เข้าอำเภอเมืองนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวเพชรบุรีนี่นะครับ เพชรบุรีชะอำ แล้วก็หัวหินปราณบุรี กุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็น่าจะเข้ามาเติมจากประเทศเพื่อนบ้านเรื่อยๆนะครับ นี่คือในส่วนกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวอยู่ณเวลานี้นะครับ ภาพรวมไม่เยอะแต่ที่หนักหน่อยก็คือจะเป็นภาคกลางนะครับกำลังตกหนักแล้วก็ต้องไปลุ้นในรอบดึกนะครับ ในส่วนของภาคอีสาน โดยเฉพาะอีสานตอนใต้เนี่ยกลุ่มฝนที่กำลังข้าม มาจากฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยข้ามมาจากทั้งสปป.ลาว แล้วก็ข้ามมาเนี่ยนะครับปากเซลาวข้ามมาเนี่ย จากอัตตปือมาปากเซแล้วก็เข้ามาที่อุบลนะครับ เข้ามาที่อำนาจเจริญเนี่ย ดูว่าจะมีแนวโน้มที่จะหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับ กลุ่มฝนนี้แต่ก็ข้ามมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฝนก็เริ่มซาแล้วแต่แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวภาคเหนือนะครับ ก็ภาพรวมก็ยังมีฝนให้เห็นนะครับในค่ำคืนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมา แต่ว่าก็ถือว่าหนักนะครับในส่วนของภาคกลางกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลด้านกรุงเทพด้านเหนือนะครับ แถวรังสิตแถวปทุมธานี แถวนนทบุรีนะครับ แล้วก็ โซนนี้นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่โซนเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปเช็คในส่วนของข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบ้างนะครับ ก็เป็นเรดาร์ ที่เป็นข้อมูลเรดาร์สดจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ถ้าเป็นฝนแถวภาคเหนือก็ตอนนี้ก็นี่ครับอยู่แถวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ ที่มีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ อำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่บางส่วนนะครับ ก็หลักๆก็อยู่นี่นะครับรอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่นะครับ ฝนก็เริ่มไปปล่อยๆละก็คือไม่ได้หนักละ อาจจะมีหนักบ้างบางจุดของปายนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือในส่วนของฝนแถวภาคเหนือนะครับ แล้วก็แถวภาคอีสานเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกลุ่มใหญ่ที่กำลังจะข้ามมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวนะครับเนี่ยแถวโขงเจียมอุบลเนี่ยนะครับ แถวโพไซอุบลนะครับ ก็ฝนกำลังข้ามเข้ามานะครับ ต้องมาลุ้นว่ารอบดึกเนี่ย ฝนจะข้ามมามากน้อยขนาดไหนนะครับ ที่เหลือก็ปะปลายแล้วแถวอำเภอเพ็ญอุดรเล็กน้อยนะเมื่อ ของอุดรนี่ตกตอนหัวค่ำนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะซาแล้วนะครับ ไปดูในส่วนของฝนภาคใต้ขออภัยนะภาคกลางนะครับเนี่ยภาคกลางเป็นชุดใหญ่ที่ให้เห็นเรดาร์เมื่อกี้นี้นะครับ อยู่แถวเนี่ย บางปลาม้าสุพรรณบุรีนะครับ สองพี่น้องสุพรรณนะครับ เมืองสุพรรณศรีประจันสุพรรณผักไห่พระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงนี้ก็ บางเลนนครปฐมมาลาดหลุมแก้วปทุมธานี ส่วนไอ้ตรงนี้ก็ออกมาด้านนี้แล้วนะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับโซนนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ กำลังตกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จอมบึง แล้วก็ปากท่อนะครับ รอยต่อของ3อำเภอนี้อำเภอเมืองอำเภอจอมบึงอำเภอ ปากท่อนะครับ แล้วก็ไปดูนี่ครับชุดใหญ่ที่เมื่อกี้นี้ให้เห็นนะครับ ก็อยู่แถวเนี่ย อำเภอเมืองสุพรรณดอนเจดีสุพรรณศรีประจันสุพรรณนะครับ อำเภอเมืองสุพรรณ บางปลาม้าสุพรรณบุรีสองพี่น้องสุพรรณบุรี บางเลนนครปฐมนะครับ ปากเกร็ดนนทบุรีอุดรเมืองกทมเริ่มมีฝนนะครับช่วงนี้นะฝนตกที่สนามบินดอนเมืองนะครับ บางเขนนะครับหนักลำลูกกานะครับนี่ครับฝนโซนนี้นะครับกำลังตกหนักนะครับ ก็เป็นโซนที่ตกจุดเดิมแล้วก็จอมบึงราชบุรีนะเหมือนเดิมก็เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อำเภอเมืองประจวบนะครับบางส่วนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงดึกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ